จงแตกสลายไปซะ
พลังของเจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่สามารถทำลายพลังแห่งการผนึกนี้ได้
บางทีเราอาจจะมาลองคุยกันดีๆหน่อยเป็นไง
อันดับแรก คืนดาบปีศาจมาให้ข้าก่อน
ก็ได้ อาวุธแบบนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับข้าหรอก เอาคืนไปสิ แล้วเรามาทำข้อตกลงกันหน่อยดีไหม
ข้อตกลงแบบไหน
เจ้าฝึกฝนได้เพียงแค่เศษเสี้ยวของคัมภีร์สามภพเท่านั้น ข้าจะถ่ายทอดคัมภีร์ที่แท้จริงให้ และเป็นการตอบแทน เจ้าต้องช่วยข้าทำลายศิลาผนึกมารนี้ให้ข้า
คัมภีร์สามภพ เจ้าปีศาจนี่รู้จักคัมภีร์สามภพด้วยงั้นหรอ หรือว่าวิชาพุทธมารเก้าสังสาระจะวิวัฒนาการมาจากคัมภีร์เล่มนี้จริงๆ เจ้าเป็นใครกันแน่ ถึงได้ครอบครองคัมภีร์สามภพ
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าถามว่าข้าครอบครองคัมภีร์สามภพได้ยังไงน่ะหรอ งั้นข้าจะบอกให้ ข้ามีนามว่า จักรพรรดิสามชีวิต
เออ ลาก่อน
เดี๋ยว ข้ายังพูดไม่จบ เจ้าคงรู้อยู่แล้วว่าจักรพรรดิสามชีวิตฝึกฝนคัมภีร์สามภพ หนึ่งชีวิตแยกเป็นสาม กายแบ่งออกเป็น พระ ปีศาจ และมนุษย์ ทั้งสามร่างล้วนคือตัวตนที่แท้จริง สำหรับข้า ข้าคือภาคอวตารวิถีมารของจักรพรรดิสามชีวิต ดังนั้นที่ข้าอ้างว่าเป็นจักรพรรดิสามชีวิต จึงไม่ใช่เรื่องโกหก
เขาคือภาคอวตารวิถีมารของจักรพรรดิสามชีวิตจริงๆงั้นหรอ ภาคอวตารวิถีมารของจักรพรรดิสามชีวิต กลับถูกสะกดไว้ที่นี่ด้วยพลังเทวะอันน่าสะพรึงกลัวของใครบางคนงั้นหรอ
นั่นไม่ใช่เรื่องที่เจ้าควรรู้ คัมภีร์สามภพคือสุดยอดคัมภีร์ภายใต้สวงสวรรค์ ที่สามารถนำพาผู้คนไปสู่หนทางแห่งขีดสุด หลังจากที่เจ้าได้ฝึกฝนเศษเสี้ยวส่วนแรกของมันไปแล้ว เจ้าคงสัมผัสได้ถึงพลังอันลึกล้ำของมัน ลองจินตนาการดูสิ หากเจ้าฝึกคัมภีร์สามภพ แยกจิตวิญญาณออกเป็นสาม และครอบครองสามร่าง ตราบใดที่เจ้ายังเหลืออยู่แม้เพียงร่างเดียว เจ้าก็จะไม่มีวันตาย พลังเทวนั้นจะมหาศาลขนาดไหน เอาละ หากเจ้าช่วยให้ข้าหลุดพ้นจากที่นี่ ข้าจะมอบคัมภีร์สามภพให้แก่เจ้า มันคือคัมภีร์แห่งจักรพรรดิ ข้าจะส่งเจ้าเข้าสู่เส้นทางของการเป็นจักรพรรดิอย่างแน่นอน
อย่าได้พยายามใช้เจตจำนงปีศาจมาล่อลวงข้าอีก ลองดูอีกครั้งสิ ข้าจะไปจากที่นี่ทันที
ก็ได้ ลองทบทวนดูให้ดี เจ้าที่เป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับมดปลวก ตอนนี้มีโอกาสที่จะได้รับคัมภีร์ของจักรพรรดิ นี่คือวาสนาที่ประเมินค่าไม่ได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด
แน่นอนว่าท่านคงคิดไว้แล้ว หากข้าช่วยให้ท่านหลุดพ้น ท่านย่อมปลิดชีวิตข้าแน่ แต่หากท่านถ่ายทอดคัมภีร์สามภพให้ข้าก่อน ข้าก็อาจจะหนีไปทันทีหลังจากเรียนรู้มันเสร็จ แล้วจะเอายังไงดีล่ะ ท่านจะสอนข้าก่อน หรือจะให้ข้าช่วยท่านออกไปก่อน
ข้าคือจักรพรรดิปีศาจ ไม่มีความจำเป็นต้องหลอกลวงมดปลวกอย่างเจ้า และชีวิตของเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับข้า หากเจ้าช่วยให้ข้าหลุดพ้น ข้าจะไม่เพียงแต่มอบคัมภีร์สามภพให้เท่านั้น แต่จะสอนวิชาเทวะไร้เทียมทานอื่นๆให้อีก พร้อมกับติดค้างบุญคุณเจ้าหนึ่งครั้งเป็นการตอบแทน
ข้าไม่เชื่อท่าน ท่านเพิ่งจะปลอมตัวเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อหลอกลวงข้า และพยายามครอบงำจิตใจข้า ข้าจะเชื่อคำพูดของท่านได้ยังไง เมื่อท่านเป็นอิสระ การสังหารข้าคงง่ายเหมือนการพลิกฝ่ามือ เหมือนที่ท่านบอกนั่นแหละ เหมือนบี้มดตัวหนึ่ง
เจ้าไม่ไว้ใจข้าอย่างลึกซึ้ง ถึงขนาดที่ว่าต่อให้ข้ามอบคัมภีร์สามภพให้ก่อน เจ้าก็ยังคงระแวงและปฏิเสธที่จะปล่อยข้าไปอยู่ดี แล้วจะให้แก้ปัญหานี้ยังไงล่ะ
ไม่มีทางแก้หรอก
เจ้าช่างฉลาดนัก ก็ได้ ข้าจะถ่ายทอดคัมภีร์สามภพให้เจ้าก่อน แต่จะให้เพียงแค่หนึ่งในสามส่วนที่เหลืออยู่เท่านั้น หลังจากที่เจ้าทำตามสัญญาแล้ว ข้าจะส่งมอบส่วนที่เหลือทั้งหมดของคัมภีร์สามภพที่แท้จริงให้กับเจ้า
ตกลง
คัมภีร์สามภพนั้นกว้างใหญ่และทรงพลัง บรรลุความลับอันล้ำลึกไว้มากมายในแต่ละบท หากเจ้าต้องการให้ข้าถ่ายทอดมันให้ เจ้าต้องยอมให้ข้าเข้าสู่ทะเลแห่งความรู้แจ้งของเจ้า เพื่อสลักคัมภีร์ลงในความทรงจำของเจ้าโดยตรง
แบบนั้นไม่ได้หรอก
ตรองดูให้ดี คัมภีร์สามภพนั้นกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนัก ลำพังเพียงคำพูดไม่อาจถ่ายทอดได้ทั้งหมด
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ